สวัสดีครับอ่ะพรุ่งนี้นะครับ จะสอบ PAT แล้วทราบ皆さんพร้อมหรือยังครับ ก็มีนักเรียนม.6 ที่มาคอมเมนต์ว่าขอแนวทางข้อสอบ PAT หน่อยเนี่ย ไม่รู้ ผมไม่รู้เลย <laughs> 知りませんよโดยเฉพาะปีนี้นะครับมสวทำใช่ไหม ก็เท่าที่ดู Twitter นะ GAT อังกฤษอะไรอย่างนี้ก็มีปัญหาเยอะแยะใช่ไหม มีคำศัพท์ที่แบบยากมากอะไรเนี่ย ก็บอกตั้งแต่ปีที่แล้วว่ากันว่าปีหน้านะข้อสอบปีหน้านะครับมสวทำก็เลยยากขึ้นมากแน่ๆ ผมก็สงสัยอยู่ว่าข้อสอบ PAT ก็ยากขึ้นแน่ๆ ก็ Pre-PAT ก็ผมก็ทำ皆さんลองทำดูแล้วใช่ไหม คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ น่าจะลองทำดูแล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะคำถามนะคะเหมือนมันที่ผ่านมาไหม คือจนถึงปีที่แล้วนะมันคำถามมันก็โอเคเหมาะสมกับนักเรียนระดับมปลายเนี่ยก็มีคำถามที่ยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากมาก แต่ก็ละเอียดกว่า JLPT นิดนึง แต่ของปีนี้เป็นยังไงไม่รู้ แล้วก็ปีสุดท้ายด้วยเนาะ ปีหน้าก็น่าจะมีแต่มันเปลี่ยนชื่อเฉยๆหรือเปล่า แต่ว่ามสวน่ากลัวจังเนาะน่ากลัว มาไวยากรณ์นะครับ 20 ข้อแรกนะมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นหรอก แต่อาจจะละเอียดเหมือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็อธิบายในข้อสอบ Pre-PAT ของผมนะครับ ที่อันที่นักเรียนมักจะสับสนนะครับ ก็จริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่คำถามที่ยากๆขนาดนี้นะครับ มีคำถามที่ง่ายกว่านี้ แต่ใจเย็นๆว่าคำช่วยนั้นนะครับ มันใช้กับคำนามอะไร แล้วก็คำนามนั้นนะครับ มีหน้าที่อะไรในประโยคนั้น จุดหมายปลายทางหรือเปล่า สถานที่ที่ผ่านหรือเปล่าอะไรนี้ ถึงแม้ว่าคนที่ทำข้อสอบเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ แต่คำถามเคโกนะครับ มี2ข้อนะทุกปีอยู่แล้ว ดังนั้นเคโกนะออกอยู่แล้ว ก็เลยมาที่ช่วงนี้นะครับออกบ่อยๆ คืออาการนามที่ใช้กับโอหรือโกอะไรอย่างนี้ ปกติอาการนามเปลี่ยนเป็นเคโกนะครับใช้โกใช่ไหม แต่ว่าเช่น約束とか食事รับประทานอาหารอะไรเนี่ยก็ใช้โอนะครับเป็นข้อยกเว้น อันนี้นะออกบ่อยๆด้วย ก็เลยน่าจะต้องรู้ไว้ ตารางคำยกย่องกับคำตรงตัวนะคะนั่นก็น่าจะต้องจำตัวอีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้นิโยนี้ก็ออกบ่อยๆด้วย คนที่ดูคลิปของผมนะครับ น่าจะออกนะครับสัก 3-4 ข้อจากนั้นนะครับ และนอกจากนั้นก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นหรอก ไม่น่าจะมีคำถาม N3 N2 ไม่น่าไม่น่าไม่น่าถึงมสวทำแต่เขาก็รู้อยู่ว่าข้อสอบนะครับควรจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่อาจจะมีคำศัพท์ที่ยากมากเหมือน GAT นะ皆さんนะครับมันทำตั้งแต่ข้อไหนก็ตั้งแต่ข้อแรกใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าตื่นเต้นมากๆนะครับน่าจะเริ่มตั้งแต่ข้อ 21 ดีกว่า เพราะว่า 21 ถึง 40 นะครับเป็นคำถามสนทนานะครับ อันนี้ง่ายมากอย่างที่ผมทำในข้อสอบ Pre-PAT ด้วยทำคำถามที่ง่ายๆก่อน แล้วก็เข้าไปดูไวยากรณ์หรือเช่นนักเรียนของผมนะครับ ชอบเข้าไปดูข้อ 41 ถึง 45 คือวัฒนธรรมประเพณีก็ร้านสอบก็ใน Twitter นะเต็มด้วยวัฒนธรรมประเพณี 41 ถึง 45 นะคะทุกคนตอบอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยอะไรเนี่ยคืออันนี้นะครับขึ้นอยู่กับโชคอะโชคดีก็รู้โชคร้ายก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ですけどまあもうそうだよね。
ถ้าคนที่ทำนะคะไม่เปลี่ยนก็ ข้อ45นะครับเป็นมารยาทญี่ปุ่นเนาะเกี่ยวกับมารยาทญี่ปุ่นก็เลยวิธีการใช้ตะเกียบวิธีการรับประทานอาหารของญี่ปุ่นหรือเรื่องทักทายอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะต้องรู้แล้วก็ข้อ44คือประเพณีเนาะว่าเดือนไหนนะคะมีกิจกรรมอะไรของญี่ปุ่นอันนี้ก็ง่ายนะครับข้อ44 45นะครับมันง่ายทุกปีแต่41 42 43นะครับมันแผนที่ก็4ปี5ปีที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับปกติถ้าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่หรือว่าสึนามิใหญ่อะไรนี้ก็จะออกคำถามแผนที่ด้วยแต่ปีนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะอย่างเช่นเรื่องธนบัตรเนาะธนบัตรญี่ปุ่นใหม่นะธนบัตรใหม่ของญี่ปุ่นก็ อย่างที่ผมทำในข้อสอบพีเพชนะครับอาจจะออกเพราะว่าทำคำถามง่าย เรื่องนายกหรือจักรพรรดิอันนี้นะไม่ออกแน่นอนผมมั่นใจว่าอันนี้ไม่ออกไม่น่าออกนะครับ あとはที่ลำบากคือจังหวัดที่ไกลจากโตเกียวที่สุดคือจังหวัดไหนอะไรนี้นะมันคนนักเรียนก็ไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้นเนาะถ้าเช่นโอซาก้า例えば愛知名古屋とか広島沖縄福岡อะไรนี่นะจังหวัดใหญ่ๆนะครับ皆さんน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ วันปีนั้นก็มีไซตามะด้วยเนาะ皆さんนั้นรู้จักไซตามะแต่ไซตามะอยู่ไหนไม่รู้ด้วย ลำบากแล้วก็จังหวัดไหนซากุระบานช้าที่สุดとかเกาะไหนนะคะชินคันเซ็นไม่ผ่านอะไรนี่นะอันนี้นะคะมันไม่รู้ก็ไม่รู้แหละคนญี่ปุ่นก็ไม่รู้ว่าเรื่องชินคันเซ็นผมก็เห็นเร็วก็โอ้อย่างนี้นี่เองผมก็เพิ่งรู้ว่าเกาะชิโกกุนะไม่มีชินคันเซ็นอย่างเงี้ยだから41ถึง45นะครับ皆さんน่าจะอยากรู้ว่าโอ้คำถามอะไรบ้างแต่ ไม่น่าจะมีคนที่ตอบทั้ง5ข้ออย่างมั่นใจนะครับผมว่าก็เลยอย่าเพิ่งก็ได้มันน่าจะกดดันตัวเองมากขึ้นนะครับและมา3ชั่วโมง300ข้อใช่ไหมครับก็เท่าที่ผมผ่านหน้าห้องสอบทุกปีนะครับก็ เหมือนว่าสักหนึ่งชั่วโมงก็บางคนก็นอนแล้วหลับแล้วอ่ะมันในครึ่งประมาณครึ่งห้องในห้องเรียนนะครับห้องสอบนะมันนอนแล้วแล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งก็ใช้3ชั่วโมงนะครับเต็มที่ ก็คนที่ทำได้นะคะน่าจะ3ชั่วโมงนะพอดีโดยเฉพาะการอ่านนะคะมันต้องเสียเวลาเยอะด้วยก็เลยมาตกไปเรื่อยๆแต่ก็ มานักเรียนของผมนะคะไม่ค่อยมีคนที่บอกว่ามันทำไม่ทันนะครับเกือบไม่ทันนะมี แต่ว่ามาทำไปเรื่อยๆคนที่นอนนะคะคือคนที่ทำไม่ได้เลยแน่นอนผมมั่นใจว่าอย่างนั้นคนที่มีความรู้ N5 N4 นะครับน่าจะ3ชั่วโมงพอดีนะครับですがまあอย่างที่ เขียนใน Twitter เนาะมันแบบ เนื่องจากข้อสอบเกรดภาษาอังกฤษนะยากขึ้นขนาดนี้นะญี่ปุ่นก็ต้องยากขึ้นดังนั้น皆さんก็ ทำแล้วก็ ถึงแม้ว่าเป็นนักเรียนที่สอบ N4 ผ่านแล้วหรือว่ามีความรู้ N3 อยู่แล้วแต่อ๋อฉันทำไม่ได้ว่ะก็แสดงว่าคนอื่นก็ทำไม่ได้ก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ครับ大丈夫でだけどちょっとที่น่ากลัวคือมีคำศัพท์ที่ยากๆนะเยอะมากนะครับก็เลยคนที่มีความรู้ N4 แล้วก็น่าจะเข้าไปอ่านคำศัพท์ N3 ไปเรื่อยๆน่าจะดีกว่าโดยเฉพาะอาการนามนะครับวัฒนธรรมประเพณีก็2 ปี 3 ปีก่อนนะครับผมนะที่ผมเดาว่าอันนี้ออกแน่ๆนะออกจริงๆมันทำให้โดนด่าด้วยว่าครูนะรู้คำถามแน่ๆอะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกเจ็บผมไม่อยากพูดแล้ว ผมอุตส่าห์ดีใจตอนที่นักเรียนออกจากห้องสอบนะเซนเซออกด้วยสิที่เซนเซบอกหน้าอย่างนี้ภาพก็เหมือนกันอย่างที่ ผมลงใน Facebook กันนะเพจ Facebook นะครับก็ใช้ภาพในอินเทอร์เน็ตนะภาพฟรีอะไรเนี้ยแต่ภาพก็เหมือนกันที่ออกเป๊ะเลยอ่ะ มันทำให้หลายคนสงสัยว่าผมดูคำถามแน่ๆอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่อยากพูดแล้ว <laughs> ไม่อยากพูดแล้ว งงแล้ว มาเดโมที่ทำคำถามง่ายคือเช่นวันเด็กผู้ชายธนบัตร กับสิ้นปีกับปีใหม่กันนะสี่อันนี้นะคะมันเตรียม choice ได้เยอะด้วยก็เลยน่าจะทำคำถามง่ายแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเปิดเทอมปิดเทอมเดือนไหนตก ปีที่แล้วมีโอลิมปิกด้วยเนาะแต่โอลิมปิกออกไหมไม่น่าจะออกแล้วมั้ง ขอแนวทางหน่อยครับเซนเซ <laughs> わかりませんถ้าปีนี้นะครับ สถาบันที่ทำข้อสอบ PAT นะที่ดื่มก็ผมก็บอกแนวทางได้แต่ まあもうそうなんだよね。だけどまあอย่างน้อยก็ต้องทบทวน敬語ね敬語ต้องทบทวนอยู่แล้วแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีก็มาเดือนไหนมันกิจกรรมใหญ่ๆนะคะกิจกรรมสำคัญสำคัญประเพณีวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญสำคัญนะครับจัดเดือนไหนนะคะน่าจะต้องทบทวนไว้แล้วก็มารยาทญี่ปุ่นนะครับน่าจะ search ในอินเทอร์เน็ตว่าพิมพ์ว่ามารยาทญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้น่าจะมีเพจที่อธิบายมารยาทญี่ปุ่นด้วยตะเกียบตัวกันเนี่ย とにかく3ชั่วโมงนี้นะครับก็ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งก็ได้แต่อันไหนนะครับคิดว่าตัวเองนะทำได้แน่นอนอย่างเช่น21ถึง30 40อะไรอย่างนี้ข้อสนทนานะคะฉันถนัดหรือว่าเรียงคำศัพท์เรียงประโยคนะฉันถนัดอะไรอย่างนี้ก็จะ ทำก่อนก็ได้นะครับก็ มี3ชั่วโมงก็แค่3ชั่วโมงหรือตั้ง3ชั่วโมงก็แล้วแต่คนแต่ว่าผมก็บอกนักเรียนว่าเข้าไปห้องสอบและเขาก็บอกว่าเริ่มแล้วก็มันเปิดเล่นๆดูคำถามไปเล่นๆอ๋อมีคำถามแบบนี้ด้วยอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อนี่ไม่เคยเห็นว่าคำถามแบบนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็วางแล้วก็หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออก ให้แล้วก็ทำเลย <laughs> นี่ก็ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะคะ ใน3ชั่วโมงนะแค่1นาทีไม่เป็นไรหรอกก็1นาทีนะคะ relax ก่อน relax ก่อนนะคะอย่ากดดันตัวเองนะคะ แนวทาง無理ですไม่รู้ <laughs> ขอโทษแต่ที่สิ่งที่ผมช่วยได้นะผมช่วยเต็มที่แล้วนะครับเข้าไปดูคลิปเก่าๆเพื่อที่จะทบทวนก็ได้นะครับก็จนถึงสุดท้ายนะคะอย่ายอมแพ้นะคะ หวังว่าได้200 up ถ้าทำได้ก็250 up ด้วยนะครับก็ปีที่แล้วก็สอบเสร็จแล้วก็มีคนที่มาคอมเมนต์ว่าฉันได้คะแนนเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่อย่างนี้นะมาบอกคะแนนด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องอายก็ได้ไม่มีใครรู้จักหรอกไม่เป็นไรหรอกอาโตอยากให้皆さんนะครับจำคำถามหรือว่าสำนวนที่ออกในข้อสอบ PAT นะครับแล้วก็เขียนตรงคอมเมนต์ตรงนี้ เยอะๆเท่าที่ทำได้เพื่อนักเรียนที่ จะสอบปีหน้านะครับแล้วก็ผมก็จะ ทำ คำถาม PPAT ปีหน้าอาจจะได้ปีหน้าจะมี PAT ไหมไม่รู้แต่ ผมก็จะทำ PPAT แบบใหม่ๆได้ด้วยนะครับなので皆さんก็เท่าที่จำได้ก็ได้นะครับ皆さんก็เขียนตรงคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้นะครับมา Twitter でもいいけどねผมก็ search ใน Twitter อยู่แล้วว่ามีคำถามอะไรบ้างแต่ปกติ Twitter น่ะคุยกันเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเท่านั้นนะครับกับคันจิปีที่แล้ว一晩中でしたねピーちゃんありがとう一晩中ですねทั้งคืนน่ะมันอ่านว่ายังไงอย่างนี้นะมันยากมาก คันจิก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแค่3คะแนนใน300แค่3คะแนนไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นทำคำถามอื่นดีกว่าครับなのでまあ皆さんยังไงก็พรุ่งนี้แล้วนะครับก็นอนเยอะๆอย่าเครียดนะครับ relax relax หน่อยนะครับ3ชั่วโมงนะครับสู้ๆ頑張ってくださいはいじゃあ終わります。さようなら。頑張ってください。สู้ๆนะคะโมโหสวัสดีครับ。